เคยเห็นไหมคะ คนบางคนเวลามีความสุขก็โอ้โห ที่สุดของที่สุด แต่เวลาเศร้าก็จมดิ่งลงไปเศร้าแบบ เรียกว่าไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยก็เป็นไปได้ วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากว่าเราเคยเห็นคนในลักษณะแบบนี้คือเวลาดีใจก็สุดๆ เวลาเสียใจก็จมสุดๆเหมือนกัน นี่เรียกว่าเป็นคนสองขั้วหรือว่าไบโพลาร์นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะสังเกตเห็นได้ หรือแม้แต่ตัวเองก็ต้องลองสังเกตตัวเองดูเหมือนกัน ว่าเรามีอารมณ์แบบนี้กับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ ไบโพลาร์เกิดจากอะไร ไบโพลาร์นี่เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการเนี่ยค่ะสารสื่อประสาทในสมองทำงานผิดปกติ หรือว่าอาจจะเกิดจากพันธุกรรมก็ได้นะคะไบโพลาร์ แล้วก็ปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดอาการนี้ก็คืออาการมาจากสารเสพติดค่ะ ความเครียดจากครอบครัวการทำงานหรือว่ามีเรื่องกระทบใจอย่าง รุนแรง ซึ่งลักษณะเนี่ยมันจะเห็นชัดๆเลย สองลักษณะนี้นะคะ ก็คืออารมณ์เศร้ามาก แล้วก็มากผิดปกตินะคะ ซึ่งอารมณ์สองขั้วเนี่ยก็จะเป็นคนละช่วงเวลานะ ตอนเศร้ากับตอนที่สุขสุดๆเนี่ยมันก็จะเป็นเวลายาวนานหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์ก็เป็นไปได้ในแต่ละขั้วนะคะ ซึ่งทีนี้เนี่ยอาการเนี่ยมันมียังไง อาการก็คืออารมณ์ดีผิดปกติ แล้วก็อารมณ์เศร้าผิดปกติเนี่ยนะคะ ดีผิดปกติ มีเรียกว่าอะไรโปรเจกต์กิจกรรมเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย มีความมั่นใจในตัวเองสูงพูดเยอะพูดมาก พูดไม่หยุดก็เป็นนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับหรือว่าไม่ยอมนอนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีอารมณ์ทางเพศสูง แล้วก็หงุดหงิดง่าย อารมณ์รุนแรง นี่คืออีกขั้วหนึ่ง ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็คือซึมเศร้าหดหู่เบื่อหน่าย เบื่ออาหารน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว รู้ว่าสึกไร้ค่าจังเลย รู้สึกตัวว่าเอ๊ะเราช่างไร้ค่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองค่ะ เก็บตัวไม่อยากเจอใคร สมาธิสั้นโฟกัสอะไรได้ไม่นาน และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมี อาการที่คิดอยากจะฆ่าตัวตาย ก็มีเหมือนกัน นี่เป็นเรื่องของโรคไบโพลาร์ที่เป็นลักษณะอาการนะคะ ดังนั้นก็ต้องลองสังเกตดูผู้คนที่อยู่รอบข้าง หรือแม้แต่กับตัวเองก็ต้องลองสังเกตดูเพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วฉับไว เพราะว่ามันเกิดจากสารสื่อประสาทที่บกพร่องลงไป เป็นทั้งมาจากสารเสพติดหรือพันธุกรรมก็เป็นไปได้ วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ